ข้าวไข่เจียวใส่หอมแดงครับผม นี่ครับผมไข่เจียวใส่หอมแดงไข่เจียวโบราณมา กินง่ายๆวันนี้ <laughs> ปรุงเลย นี่ครับผมดูใส่ไปเลยน้ำปลา ตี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  นี่ตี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 ลงเลย ลงปุ๊บหอมปั๊บอ่ะ <laughs> หอมทะลุจออีกแล้วอ่ะ นี่เลย <laughs> วันนี้เมนูง่ายๆเลยวันนี้ <laughs> นี่เลย ปุ๊บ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 โอ้โห เก่งไหม <laughs> หอมไหมครับหอมไหมหอมไหม ถ้าใครไม่ชำนาญอย่าทำนะเดี๋ยวน้ำมันมา เสร็จแล้วครับผมข้าวไข่เจียวมากินด้วยกันครับผมนี่มันมีท็อปปิ้งตรงนี้ด้วยเนี่ยต้มแซ่บปลาหมึกจริงๆแล้วนะผมน่าจะเอาไอ้เนี่ย เป็นไฮไลท์นะแล้วเอานี่เป็นท็อปปิ้งนะ <laughs> ไม่เป็นไรเหมือนกัน เปรี้ยวเผ็ดมาก นะครับข้าวไข่เจียวกรอบๆ สุดยอด ไข่เจียวหอมๆ คุณรู้ครับผมไข่เจียวเหลืองๆหอมๆนะ โอเคครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันที่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ